เมียกับดึงเกิดแจกรัวสี่ไปรถรองไร ทำไมสับไงเมียนมอเตอร์ไซค์กี่ก็รัวแต่เคลียร์เมียต้องดู
เอาฟังข้างหน้าครับบัดนี้
บอกรหัสน้ำเพื่อนยา
ฟังข้างหลังดังดีไหมครับไอ้ข้างหลังดังดีไหม
ดังดีครับดังดีครับครับผมสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เออดังดีเนาะเดี๋ยว ข้างหน้าเข้าบัดนี้เนาะ
สมราคาครับสมราคา
โอ้ยสุดยอดมาก
โอ้ติดตามอาจารย์มาแตะโดนแล้ว
สมฝนไหลเนาะ ก็เดี๋ยวลื้อนิดนึงครับ ตอนแรกถ้าทุกคนสังเกตนะครับ ตู้กลางเนี่ย เสียงกลางมันจะอยู่ด้านริมนะฮะ เสียงกลางจะอยู่ด้านริมนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเสียงกลางเข้ามาชิดกันนะครับ ปัญหาก็คือ mid low มันจะไม่ค่อยมานะครับ เพราะว่า ดอกเสียงกลางมันอยู่ห่างกันไปนิดนึง หมายถึงว่าอยู่ในองศาประมาณเนี้ย mid low จะไม่มีเลยฮะ
เอาเหลี่ยมเลยนะ
แต่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันพอได้เพราะว่ามัน in phase กันพอดี นะครับ
ถึงแล้วน่ะ
ตอนเนี้ยเรายืนอยู่องศาเนี้ย mid low ไม่มา mid low ไม่มาก็คือมันจะเสียงเป็น horn นะฮะเป็น horn ออกแหลมๆไปเลย นะครับ เสียงกลางมันจะไม่เสียงใหญ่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 นะครับ
ถึงแล้วในปันที่รวม
เราก็ต้องแก้ไขนะครับ เพื่อ ที่จะให้มันออกมาได้ผลดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามาจูนนี่ก็ไม่ได้แค่มาจูนนะฮะก็มาช่วยดูด้วยนะครับ นะฮะอะไรที่ดีก็ต้องแนะนำให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะให้มันออกมาเสียงดี เวลาไปงานนะคนก็จะถามว่า เอ๊ะ ทำไมเสียงดียังทำที่ไหนมาเนี่ยเผื่อลูกค้าบอกต่อนะครับ ว่าได้ช่าง BOTH Audio Technic นี่แหละมาจูนให้อะไรประมาณนี้นะ ก็จะ ได้ดีทั้งลูกค้าก็ได้ดีทั้งตัวคนมาทำด้วยนะครับ ก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ซื้อของจากร้านนะครับ ก็ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามาขายของนะครับ ไม่ได้มาช่วยดูนะครับ ก็จะผิดจรรยาบรรณ นะครับ
ดี
นี่
โอ้นะต้องเป็นรถประกอบนะ
ลูกค้าก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ
เดี๋ยวกัน
เนี่ยก็กำลัง ย้ายนะขนย้ายนะครับ
เอาบอกมาลงทุนสิล่ะ
ตู้ก็จะเป็น15 นิ้ว2 ดอกนะครับ ตู้ละใบนะเสียงแหลม2 ดอกนะครับ ก็ เดี๋ยวย้ายแล้วผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็
ของแท้
ค่อยดู เหงื่อแตกเลยมาทีเดียวเหงื่อแตกเลย <laughs> นี่นะตู้ที่เอาลงมานะ
มาที่นั่ง
โอเค แกะกล่อง
เอา
โอ้
หนักผมสั่นคนเดียวของหอ
ทำมากกับมือรถ
เอา นั่นแหละครับแม่นแม่นลิ
ฝนตก เห็นปะ
แม่นแม่น
โอ้ได้สั่งไต้หวันได้เนี่ยมาอยู่แกะกล่องให้อยู่นะ
ฝนก็ตก ไต้หวันคือมีผาสลง
มันติดมาแต่คนเกี่ยวมา
เด้ โอ้
จ้า
เออ เอา มีอยู่มีอยู่
LD14 ครับแกะกล้องไหม ถึงวัดบนว่า
มันก็สู้หนักต่ำของเหรอ
หามสามบนครับ
ประมาณนั้นล่ะประมาณนั้นล่ะ
หนักเกือบ 2 ตันนะ ลุงรถ
เดี๋ยวเสียหูนะ
ทรงเลยทรงเลย
ไปเด้อ
กล้องกับมืดๆด้วยครับ
เนี่ยหูเนี่ยอยู่นี่
เอาดักแค่
เอาเด็กกันสามคือเทิงหันคือผู้เดียวหนึ่งบัดนี้โอ้
วันใด
ไอ้กล้องขึ้นหมอกแล้วไอ้ ซ่อมได้ปะเนี่ย
เป็นยังครับ
มันถือแอร์
อ๋อ
ขึ้นฟ้าเหรอ
ไม่ครับมันต้องเอาเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติสักประมาณ 10-20 นาทีมันก็แห้ง
นี่ครับ ว่ารถแห่ซื้อรถนี่ยังครับ
มาร์คแท้มาร์คมิวสิกครับ
Mark Music
นี่ตามตรง
โอ้ทั้งเสียดฟ้าจากกล้องนะ
ยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ ยังบ่แล้วสติ๊กเกอร์เนี่ย
เพึ่งแล้ว เพึ่งเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ครับ เชื่อมโค้งเมื่อก่อนนี่
โค้งไม่ได้โค้งยังทำ
สิแห่มืออื่น เออ สิแห่มืออื่น มืออื่น
งานติดงานเยอะ
เนี่ย
ไหนอ่อยมันถ่ายไป
แกะไหมแกะไหม
กลัวละมั้ง
เอามารถผมว่าสิปีนใช่ไหมพ่อ
โอ้ โอ้หนักเรียบ
โอ้ยยกกับรถเด้อหนัก
ขับซี่วะนะเอาขับซี่วะ
มันเบาๆนะเอื้อนรถ
เอาขับแผงหน้า
ครับหนานะครับเอ้ยเอาครับหนาไอ้
เพราะอันนี้เดี๋ยวตัวนั้นขับ ลองมันก่อน ถ้าไปจะได้โบ้เมื่อคืน มันเป็นตัว
ผ้าบันไดล่มบันนี้ละ
power ตัวนั้น อ๋อจับให้สี
บันไดว่าผ้าล่มเด้อ
บูพา
เออ
โอเค
อันเก้าอันใดครับเบียดครับ
นี่แหละครับ modify นะ
อ๋อ modify
3,600
เอาโบดครับข้างหน้าเด้อ
ครับ
นี่ครับ เห็นมาแล้วนี่
เหียมาร์คมิวสิก บ้านกลางใหญ่จ้า
เสร็จเล่นก่อนโอ้ย เดี๋ยวสัมภาษณ์คนสิบ่รอ
นี่ยังมืดบ่ คันที่สามไปเลยเนี่ยกันไกลให้เลย มันตัดมาได้ใช่
เฮ็ดจะขั้นแล้วพ่อ
คันที่สามเลยเนี่ย
คันที่สาม
ไว้
เฮ็ดหลายขั้นแท้
แต่งใหม่ไปเรื่อยๆนอกนั้นขาย
โอ้ย โฉมไม่บ่อ่อนนิ้วบ่
พักงานไปส่งเกือบ3
นี่ครับ
เดือนแล้วเนี่ย
ปาด
แต่งรถคันย้อนที่แต่งรถคันนี้เหรอ
หมายถึงเฮ็ดแก่ขั้นเก่านี่บ่ครับ
เนี่ยงานแก้ไหม
แก่โค้งใหม่
งาน
นะครับเฮาอยู่ไสครับพ่อเฮาอยู่ไส
กลางใหญ่กลางใหญ่กลางใหญ่อำเภอ
กลาง
อันนี้บ้านนุนตะแสงกลาง
บ้านผือ
อำเภอบ้านผืออุดรธานี
ไงครับ
เนี่ย
นะครับ
คุณต้องสัมภาษณ์ ดีเจผู้ทำรถ
สัมภาษณ์ผู้ใด
อ๋อบ่ได้ดีเจวันแม่ดีเจ
เอาคือบ่ใส่อีกข้างล่างมันมีหยังนี่ครับ
จักวันเต้นฟ้าเนี่ย
ว่าข้างล่างมีหยังนี่
ฮะ
ข้างล่างมีหยังนี่ครับ
บ่มีหยัง
ปิดไว้เฮ็ดหยัง
จะปิด <laughs> ไว้เลยกระเจียวใส่พวกไฟท้ายแล้วก็มีสติกเกอร์
<laughs> โอ้
ข้างล่างก็ติดสติกเกอร์
กำลังเฮ็ดว่าแล้วนะแต่งเอาอยู่เบิดมือนี่แล้วฟ้าพายุมานี่แล้ว
ที่ติ๊กเกอร์ โอ้ยฝนมาก่อน
เนี่ย จะเซ็ตสติกเกอร์ให้อีก2
โอ้
มื้อสีฟ้าไปงานก่อน
โอ้ งาน
เอาไปเจิมก่อนครับไปเจิม
12นะครับ คลิปนี้ได้เบิ่งแต่มือคนแหละเสร็จเล่นอยู่นี่ <laughs> เป็นตู้ไอ้
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว ข้างหน้ากับแผ่นดินไหวป่ะครับ
ครับ แผ่นดินไหวชุดเก่า
ไปเบิ่งกัน
แต่งสีใหม่
18 นิ้วป่ะครับ
8 นิ้ว
18 นิ้ว นะครับ ห่วยฝ้ากับเหลี่ยม เอ้ย นี่นะด้านข้างนะครับ ด้านหน้า ก็จะมีไฟ เสียงกลางฮอนโหลด 15
ตามได้เด้อฝากได้เด้อ เดี๋ยว ตำบลกลางใหญ่เนี่ย
โอ้ เอาเพิ่นตอบรับแล้ว
อะไร
เอ้
อะไร
ห้องไว้เนาะ
อะไรเหรอ
ฝ้ากระห้อง
คุณอย่าเมาทุกที่
รับงานเปิดเศร้าเนาะครับ เปิดเศร้าไปก่อน เดี๋ยวปีหน้านี่ ไอ้ดนตรีต้องเขาแล้ว
มีบ้านไหนดนตรีก็มีแต่ว่าเปิดซาวก่อน
เออ
ค่าตัวนักร้องแพง
บ่โอ้
แพง เอาไปให้ได้แต่ว่า ก็คือว่ามันเขาเจ้ากับว่ามันแพงโพด
เออ มันแพงกะ
ครับ
เฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นเรียกแพงเนาะ
เนี่ย
นี่
เปิดซาวก็รับ 5,000 3 ชั่วโมง
โอ้ 5,000 บาท
3 ชั่วโมง
เป็นตลาดแพงอยู่เบิ่งโหลดรถเบิ่งโหลดรถ
จะไปงานดีอยู่เนี่ย
เด้อ เบิ่งรถครับ
จะว่าพัก2 เดือน
รถใหม่เด้นี่เนี่ย
รถก็ป้ายรถป้ายแดงเลยแหละที่ไป
ซาเล้งมันก็รักเนี่ยเนาะ
เออ บ่แม่นเอารถ มือสองมาเฮ็ดเด้เนี่ย
ป้ายแดงนะเพิ่งออกมาเนี่ย ได้2 ปีเนี่ย
เออ เอาหน่อยหนึ่งครับ มื้อนี้ ฝนตกเช้าก็เอารถ
ข้างละสองนะครับ
ได้ครับข้างละสองบัดนี้อัน สองทางกันไว้เสียงกลางแหลม
แม่ครับเล่นสองทาง
สองทาง นะครับ
ไปเช็คไปเช็คบารมีดิ ตัวเชียร์มัน จากรอมันท่า ปัญญาน้ำเกิดกันเริ่ม
เนี่ย ด้านข้างมิดโลมา
จับจุกี้พามอยืนตามเดือนอ่อยเวียงกับดึงเจอแกะรัวสี่ไปรถรองไร ทำไมสั่งไงเมียนมอเตอร์ไซค์กี่ก็รัวแต่เคลียร์เป็นเมียนต้องเจอเป็นเมียนต้องเจียกับผู้ประเนียนเจ้าเรียโน ประโยชน์ทำยุงมันถึงกีตาคือของพักราตามตราทางเรา
โอเคเดี๋ยวเราฟังด้านหน้าครับ
แซกรู้
ฟังด้านหน้าฮะเดี๋ยว
มึงดูแลกูเพิ่นดีๆนะแม่มึงถ่ายมันรุดเนี่ย
<laughs> เอาโอเค ด้านหน้าเบียดจักดอกครับ
เอามาออกมาออกกล้องมาออกกล้องมาออกกล้อง
ที่ร้านนะครับร้านนากะเบ็ดกะซี่บ่
ที่กันโอ้
จับมันเพิ่นห้องเนี่ยห้องนี่
มันเอามาขวานะมาเอาน่ะตัวนะ
ตัวไม่ยัง
นักร้องมีแต่นักร้องเลยเนี่ย
นักร้องยิงมาแล้วมา
นะเดี๋ยวเอาฟังข้างหน้าครับ
เพื่อนยา
ฟังข้างหลังดังดีไหมครับไอ้ข้างหลังดังดีไหม
ดังดีครับดังดีครับ
ดังดีแล้ว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวข้างหน้าเข้าไปเดี๋ยวนะ
สมราคาครับสมราคา
โอ้ยสุดยอด
โอ้ติดตามอาจารย์มาตะโดนแล้ว
สมฝนไหลเนาะสมฝนไหล
6-7 ปีแล้วเลย
เดี๋ยวนี่หนากันครับค่อยคุยกัน
บด
เข้าใจสักคน
ขอบคุณเลเจนซี่หวานๆจากพี่สาวคนสวยหนึ่งเป๊กด้วยนะคะ หนึ่งผลงานเพลงตามคำขอ เมี่ยงด้วย ใส่หนีใส่เสียงกันละกันจ้า
เดี๋ยวน้ำมันจะเบิดแล้วครับ
เริ่มจังเลยเดี๋ยวเราเธอมีคนสนใจแต่ไม่หวานก็บังกับบนบนใจจริงน้องถ้าเขาเป็นแม่หางน้อยที่บ่ได้ซอยช่วยกันก็เลยบอกพี่น้องบอกกล่าวไว้ใจอ้อนไอ้ตัวเองแม่หางจังเฮาจึงได้แต่ต้องสงสารตัวเองที่มันจะแจ๊จะแจ๊อยากแต่เราจริงบ่จริงอยากแต่ตัวน้องบ่ทิ้งจะดูของเองเขาเป็นแม่หางอยากที่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่บังคือคำรำแม่หางจังหอยจึงได้แต่งอยได้บ้าน โอ้นานที่ไอมาจะตาได้แม่น้ำมันที่มือเป็นน้องแม่หางได้บ่ได้เป็นนะคนนี้ยันไอบ่ทิ้งกันนะเลยที่ไอมาจะจอดว่าทำว่าจริงหน้าต่างยานไอตกแม่หางให้ตกทางว่าอาคามแล้วก็มาคือประวัตินักเคยพ่อเคยทา มันจริงใจต้องการแข่งใจที่รอขอที่นอนยังว่าพนันยัง
นี่แหละครับ ก็คือ นี่แหละอยากให้ต่อข้างละ3
มันจะลง2 โอห์มครับ
มันอยู่ที่อมดอกเข้าแล้วใส่ดอกนี่ยัง ถ้าข้างละ3 2.6 โอห์ม
อาดา J118
ถ้าลง2 โอห์มก็ได้ก็ข้างละ4แต่ว่า
เอาไปนั่ง
แต่ว่ามัน ถ้า3สิพอดี เพราะว่ารถแห่เฮา มันก็สิสู้กับอากาศร้อน คันแดดร้อนนำก็สิอันนี้
ถ้าซ้ำนี่ได้วันครับ
อันใดครับ
ซ้ำนี่ก็ดังเลย
ซ้ำนี่ก็ดังอยู่
นั่น
ก็ขากางเกงก็ปึ๊บๆอยู่ แต่ว่าบัดยามไปเจอคนอีหลีอะ มันสิสู้เสียงคนได้บ่
นั่น
<laughs> หรือ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราเพิ่มตู้ข้างหลังอีก ข้างหน้าสิดังกันดีเด้
นั่นครับ
นั่นแหละ แต่ว่า ใส่ข้างหลัง6ข้างหน้า6พอดีเลย ตึมๆเลยมั่นมือเลย
หวาน
นี่นะครับ
เต็มเลยพี่
แม่นครับ
ตู้มันใหญ่แล้วมันสุดเลย
อันนี้มันอยาก
ซ้ำนี่ก็ดูดีอยู่หรอ ขับรถรถยับ
ไอ้มาเอาแนวกับแม่ เอวดีจังเลย สุดยอดจ้าไปใส่ตามคำขออีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะจ้า มาเมียมาเลย ส่งมอบตามขออีกสักหนึ่งคนอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะจ๊ะผลงานเพลงจากคุณพี่กัลยากีตาร์เรคคอร์ดในช่วงนี้
โอเค เดี๋ยวลองเปิด ที่เซตเก่า
กดใส่เลยเนี่ย
โอ้โหเขาเบิก สงกรานต์ โอ้ยังหมดแล้วหรอก สติกเกอร์ยังหมดติด กำลังไปเฮ็ดลาย
เอา
ปั้นไว้อยู่
อินทา
ฮะ
ตั้งปั้นไว้อยู่ครับ
ปั้นใดดอกมันบ่ทันสมัครเลย
ที่พันยา
กับปั้นเครื่องอิหยังครับเบนซินบ่
โซลาครับตัวนี้
โซล่า
7.9
บ่ทันได้ย่างไปเห็นเครื่องปั้นเลย
ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าว
เอาโอเคได้ดอกประมาณนี้แหละ